ด โอ้ โอ้ คนชื่อยุทธหากินหมานอย่างนี้แหละ เอาอะไรสามเหรอสองหรือสาม สามตัวโอ้ ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นตาลุกขึ้นสู้เขา <laughs> โอ้โหปวดหลังปวดเอว เอานับหนึ่งถึงสามครับสัญญาณมา อ่า เอารอครับรอแค่สัญญาณครับ สามจวดตามาตาจวดเฮ้อ้าว จ่าแรกลงไปแล้วครับพี่น้องมา อ่ะคนก็ไม่หนาครับพอดีพอดี เราลุ้นครับจ่าแรกตรงไหนจะตึมจะตั้มไหม ปอดปลาอะไรเนอะ โอ้ตะเพียนใหญ่ครับพี่น้องปอด ใส่เป็นโลเลยครับ มาแล้วครับตัวแรกปอดพี่น้องนู่นตัวยังใหญ่อ่ะเออ ตำนู้นครับแพนู้นครับได้ปลาในตัวยังใหญ่อ่ะพี่น้องเออ เหลืองๆอยู่ครับพี่น้องเอา นู่นครับนู่นครับ อ่านี่แหละครับใส่ปลาบึกครับเออพี่น้อง ปอดเออเฮ้อเรียบร้อย นายแตะสิบอยู่มั้งครับ โอ้ท่านประยุทธ์ <laughs> นู่นนู่นอ่าพี่น้องดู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 ครับว้าวซุ่มยุ่มนู่น <laughs> ไก่กลาง อยู่ตรงกลางบ่อ อ๋อ เพชรเอกครับเพชรเอกโอ้โอ้ปลาอะไรเนาะ โอ้จาระเม็ดโอ้มองไปนึกว่าปลาจีนมองจาระเม็ดใหญ่เลย อ่าเพชรเอกนะครับเออ นู่นครับโอ้ปลานิล ปลานิลครับ ปึ๊บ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 เอาแล้วครับเอาแล้วครับตัวใหญ่หรือเปล่าครับตัวใหญ่ตัวใหญ่เออเรียบร้อย บึกตัวที่สองกันแล้วครับ ตัวที่สองนะครับอ่า ใสสวยเลยครับใสสวยเลยครับพี่น้อง เอออ่ะ อยู่ใกล้ๆกันตรงนี้เอง อ่าหนึ่งกับสองอยู่ใกล้ๆกันครับ เออ ปลานิลกับปลาอะไรเนาะ ตัวใหญ่อยู่ครับมองไม่ชัดอู้ปลายี่สก อ่าเป็นยี่สกครับ อ่าดูข้างหลังครับ เสื้อแดงเห็นลงไปมุด มุดไม้หรือมุดปลาพี่น้อง ไม้หรือปลาไม้หรือปลา ปลานะปลานะปลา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 ไปแล้วครับ <laughs> โอ้น้ำลึกอยู่ครับ โอ้ใส่มุดไม้ครับพี่น้องโอ้นู่เพชรเอกโดนอีกแล้วครับซุ่มยุ่ม โอ้ โอ้ท่าน ท่านยุทธ <laughs> ไม่มีพระนะเอาท่านยุทธพอหนู อ่ายุทธครับยุทธโดนอีกแล้วครับดู ใส่ตัวใหญ่มั้งครับเห็นเม็ดเต็มแหอยู่ใส่บึกมั้งครับ อ่าจะสอนแหแล้วครับจะสอนแหแล้วครับ เม็ดบึ้มบึ้มบึ้มอยู่ ต้องสอนแล้วครับไม่สอนไม่ได้ครับมันตัวใหญ่ เผื่อเป็นบึกครับ จวดนี่ อ้าวตะเพียนใหญ่เอาอีกแล้วครับปาด ตัวที่สองเดี๋ยวไปดูหน่อยครับพี่น้องแกไม่มั่นใจครับไม่มั่นใจครับมาปลดข้างบนดีกว่าครับโอ้โห พี่น้อง ดูครับอ้า
ข้างบนดีวะ
เจ้าของ
รถจังมา
เจ้าของบอยืนก็เลย
เออ
โอ้ยก็ได้บึกสองตัวเลยนี่
เนี่ยตรงไหนอ่ะ
เออนี่แพ้ติดกันเลย
โอ้ ผมมากลัวไม่ได้ปลาบึก นู่นนู่นอยู่นู่น
อ๋อแกได้สามตัวแล้วพี่น้องตั้งแต่ ไอ้ชาแรกด้วยตัวหนึ่งโอ้
เออ
โอ้ น่าน่าน่าโอ้ ซุ่มยุ่มครับซุ่มยุ่มปาด
เออ ยกเบิ้งนะ
โอ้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 ไว้ก่อน
โอ้โอ้
สอนแหตั้งนานอยู่ไหมอยู่ไหมท่านท่านยุทธท่านยุทธท่านยุทธ โอ้เอาละครับเอาละครับโอ้เอ้ยเอ้ยเอ้ยเลี้ยวเลย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ
นั่น นั่นนั่น
อ
บึกบึก
ตัวที่สามขึ้นแล้วครับ
อยากถูกกับผมอีเด้อ
เอาดูแหทางนู้นครับแหทางนู้นปลานิลขึ้นมาแล้วโอ้โอ้ ซุ่มยุ่มซุ่มยุ่มนู่นนู่น นู่นสามสี่ตัวเลยครับห้าตัวแล้วนู่นเอาที่เพลาก็มีนู่น รุงตุงตังอยู่นู่นครับ <laughs> อ่าอีกตัวหนึ่งบ่ปาดเอาท่านจอมยุทธโอ้ท่านจอมยุทธได้อีกตัวแล้วครับ เอาโดนสองตัวพี่น้องปาด โอ้
โอ้ยสิบแล้วน่ะ
โอ้ คนชื่อยุทธหากินหมานอย่างนี้แหละ เอาอะไรสามบ่สองหรือสาม สามตัวโอ้ สามตัวเลยนะ โอ้มันเกินปุยมุ้ยท่านจอมยุทธ
ปล่อยไปสองตัวสองตัวหนึ่ง
ปาดเป็นจอมยุทธเลยนะนี่ โอ
ปล่อยมัน
้ เมื่อกี้ขึ้นอีกสองใช่ไหม
ไปไปตัวหนึ่ง
มาดูครับปลาตะเพียนปลานิลอีกอีรุงตุงตังโอ้ อ้าวขึ้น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  โอ้ ปลานิลอีกดูครับอีรุงตุงตังครับ สรุปแล้วสองหรือสามเนี่ย สามโอ้ พี่น้องสามตัวเลยครับ อ๋อ อ๋อชื่อนี้เนาะธรรมดาเลยโอ้ชื่อจอมยุทธแล้ว มาดูตรงนี้ครับใกล้ๆเอาแล้วครับเอาแล้วครับมา มามา สลิดมาก่อนครับสลิดมาก่อนแล้วก็แล้วก็นินอีกสองครับ สามครับนู่น ได้ยินแต่โอ้โอ้มาโอ้ก็โอ้ <laughs> แกโอ้ผมก็โอ้ตามเลย มาเราจะได้โอ้ไปด้วยกันไหมครับ ฮะ ไตรนิน มา มาเราโอ้ผมเราโอ้ตามแล้วนี่ <laughs> แกหัวเราะ มามาพี่น้อง อ่าเดี๋ยวหันหันข้างนิดนึงครับเผื่อได้โอ้กับแกเผื่อได้โอ้กับแก ได้โอ้ไหมได้โอ้ไหม ได้โอ้ไหมได้โอ้ไหมโอ้ไหมโอ้ไหมโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ทะลุแล้วโอ้ เอาได้โอ้ โอ้โอ้จากโอ้เกือบได้โอ้มาทะลุรูพอดี ป้านี่เราปันในตัวใหญ่ๆครับเออ อ้าวพอได้โอ้อยู่ครับ เกือบตาย โอ้ที่นั่งก็ใหญ่ด้วยเราดู โอ้พี่น้องหวาดเสียวแท้ได้เป็นอาชีพที่เสี่ยงมากครับ ดูครับ แกทำที่นั่งร้านเล็กนิดเดียวเองครับ เออ ดูไม่เหมือนตาดูตาดูเห็นไหมตาทำอย่างใหญ่อะนอนยังได้เลยครับดู เออ แล้วนอนสี่คนได้เลย เออ ฮะเป็นเอกเป็นเอกโดนป่ะ โดนตัวไหนมา เย้โอ้ดิ ปลาอะไรดอกครับเมื่อกี้ดวนจันทร์ ดวนจันทร์หรือยี่สกเห็นแวบๆดู เอาดูเพชรเอกครับเพชรเอกครับโอ้ เอา เอาเอารีบเอาปลาใหญ่ขึ้นรีบเอา เออโอ้ยเหยื่อก่อนเออ มองมองอันนี้เห็นไหมนะใส่แว่นนะ
ว่า ของพระทำไมดีแต่เหรอ
ฮะของพระนี่
ของพระเนี่ย
ปานเออ คนถ่ายว่าจะพูดแล้วกองเชียร์พูดก่อน ยกมาสิเออซุ่มยุ่มซุ่มยุ่มโอ้ อี ยุ่มจริงๆครับพี่น้องเหลือปลาใหญ่ได้เฮอีกดิ ไม่รู้อยู่ไม่อยู่ครับ อ่าลุ้นหน่อยครับมาลุ้นหน่อยครับหัวหวานเมียปลดเออ มามามา พี่น้องเข้ามากันแพ็คคู่เข้ามากันแพ็คคู่
ได้ของดีบ่ หวานตั้งนานแล้ว
ฮึบฮึบ
โยนมาบนฟังเลย โยนตั้งหวานตั้งนานแล้วได้ของดีเลย
ฮึบฮึบ สองตัวสามตัวสี่ตัวแล้วครับหนู ผัวหวานเมียปลดนะครับมันดีอย่างนี้นี่เองพี่น้อง อันนี้มากันแบบครอบครัวครับ อ๋อพี่น้อง อยู่ในแหแล้วปะ ปาดอยู่ในแหแล้วพี่น้อง จะจะซ้อนปะจะซ้อนปะ เตะละเอออยู่ในแหแล้วเออ
แบบไหนเนี่ยมาแต่แหตัวนี้
อ๋อ อยู่ในแหครับอยู่ในแหแล้วมารอลุ้นครับ
ปลาอยู่นี่เลย ปลายายแล้วตัวนี้
โอ้ตัวนี้นะ
มันมีสองกิโล
อีกสองปีครับ ตัวละสองกิโล มีปลาตำอยู่ในแหนะพี่น้องตัวใหญ่ดิ เก๋เรากล่าวคำอะไรต้อนรับท่านจอมยุทธไหมกำลังเดินทางมา
โอ้สุดยอดสุดยอด
สุดยอดเออ
สุดยอดเลยสุดยอดเลย
ขอยินดีแสดงความยินดีด้วยครับท่านจอมยุทธ
ขอแสดงความเสียใจด้วยครับเพราะว่าปลาเอาไปขายยาก
ลาไปหายากใช่ไหม
ครับผมปลาเอาไปขายยากขอแสดงความเสียใจด้วยที่คุณได้เยอะ
เออ เออ อ้าว พูดดังๆพี่เก๋พูดดังๆพูดดังๆท่านประยุทธ์
โอ้ ท่านประยุทธ์ ขอแสดงความเสียใจด้วย ที่ท่านได้ปลาเยอะขายไม่ได้ เดี๋ยวกลับไปหากินต้มอึ่ง กับผู้ใหญ่นะนะผู้ใหญ่นะอยู่ไหน
อ่านี่ครับ อ้าวหยุดมาแล้วครับ
เอ่อคุ้มกับการรอคอยครับเพราะว่าแกมานอนรอตั้งแต่
ฮะ เมื่อกี้เมื่อ
สองวันที่แล้ว
<laughs> อ่าอยู่แล้ววะ อ่าวันนี้ได้หลายฉายาครับทั้งท่านประยุทธ์และท่านจอมยุทธ โอ้
โอ้โห
โอ้สามตัวเลยครับ
สี่ตัวบ่สามสี่ โอ้โหนี่ใหญ่เนาะ
สามครับสามพี่น้อง
ศึกพระและดีไม่มีเรื่องวุ่น
ไอ้ยา
งานไหนงานนั้นครับไม่เคยได้ศึกจากเขาสักที
เออ
เออ
เอออย่าบ่นครับคนข้างๆอย่าบ่นครับอย่าบ่น
ตัวใหญ่ไป
เอออันนั้นตัวเล็กอันนั้นอันนั้นตัวแรกตัวแรกเนาะ
ตัวแรก
อันนี้อันนี้ตัวแรกก่อน
อืม
อืมอ๋ออ๋อ
โอ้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 
โอ้โอ้โอ้ใส่กระมัง
เอาตัวสองตัวนี้ใหญ่พี่น้องใหญ่กว่าตัวแรกครับ
อืม อือหือ เดี๋ยวดู โอ้โอ้ โอ้พอแต่ปลดไม่ได้นะ
เอา
นี่มา
พันนี้รุงตุงตังเลยครับปลานินอีกบื้อ มามายกมา แพข้างๆแพข้างๆเขาบอกเสียใจด้วยท่านไม่ได้วานปลานิล ท่านมัวแต่ปลดปลาบึกเออท่านเลยไม่ได้วานปลานิลอ่ะ
โอ้โหเอามาไหวไหม
เอามีคนโดนอีกแล้วครับมีคนโดนแล้วทางนู้น
มา
อ๋อพี่น้อง
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูคนโดนนะครับเดี๋ยวไปดูคนโดนนะครับเอาละครับเอาละครับ เอาละครับมา เพชรเอกเพชรเอกโดนแล้วครับ เอาเอามา มามา ไอ้นั่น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 อย่าอย่าอย่า มาขอช็อตช็อตเด็ดช็อตเด็ดสักช็อตโอ้ยลืมดูตรงนี้มานี่ไง ที่มันชนเหตุดุมดุมอยู่ครับ ยี่สกเด้ ยี่สกครับพี่น้อง มามามา ปึ๊บปึ๊บ เด็ดไหมครับเด็ดไหมครับ ถอดแว่นก่อนไหมมองเห็นไหมปลาน่ะ โอ้มองทะลุดิน เอาละครับเอาละครับไม่มีซ้อนครับรุ่นนี้ เอามา เปิบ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 เอาละครับเป็นเป็นบึกครับเออ เรียบร้อย เอ๊ะทำไมมันอยู่ง่ายแท้เอ็นเท่าไหร่ดิ เอ็นสามสิบโอ้
เพิ่มอีกสิบ
เอาละครับ เจอแหเอ็นสามสิบไปอ่อนปวกเปียก ถ้าเกินสามสิบมันสู้แน่ เอออยู่ติดกันด้วยติดกับจอมยุทธด้วยครับดู อะไรนะเพชรเอกอะไรนะ อ๋อแหแต่ชื่นแต่ทำเอง เออตกลงแหใครล่ะ ตกลงตกลงแหใครแหพระอ๋ออ๋อเออ เออแกบอกว่าแหแต่ชื่นแต่ทำเองก็เลยยกยอดให้เป็นแหพระเลยเอ้า ไม่รู้จะเป็นของใครไง <laughs> ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมีลุ้นไหมครับมีลุ้นไหมครับทางทางครับเป็นโอ้ยปานิน สวยอยู่ครับปานิน โอ้ซุ่มยุ่ม เอาทีมงานจอยได้ นู่นนู่น นู่นเรือจอยได้นะ เอาทีมงานจอยได้จอยได้ ยกหน่อยยกหน่อยโอ้ โอ้โหได้อะไรได้อะไรได้อะไรจะยก นี่ได้บึกด้วยเหรอ ป้าได้บึกด้วยอย่า อ้าวไปจอยได้ต่อเลยครับ <laughs> โอ้ทีมงานเขา มาแกเฮ้ออีกแล้ว สงสัยมีลุ้นอยู่แล้วครับ จะได้โออีกไหม มาก่อน แกบอกมีจึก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  อ่าจึกจึกอยู่ครับมา <laughs> เอาไม่รู้เอาเราจะได้จึกกับแกไหม ก่อนหน้านี้ได้โอแล้ว ขาดแน่นอน มา แกบอกจึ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 กมาเราจะได้จึกจึกไหมเราจะได้จึกจึกไหม <laughs> อ้าวพี่จึกผมก็จึกอ่ะ เออได้จึกอีกแล้วครับมา <laughs> มาเราจะได้จึกกันไหมพี่น้องจึกไหม <laughs> โอ้โหจึก โอ้ปานินจึกบ่ <laughs> เฮ้ยเก๋ว่าเราที่นะ โอ้ข้างล่างข้างล่างมาเราจะได้จึกจึกจึก จึกจึกโอ้โอ้โอ้ จึกครับโอ้จึกปานินแล้วกัน เออ มันหลายตัวเลยได้จึกจึก พี่เก๋เรียกพี่เก๋เรียกว่าปลาเขาแต่เราเท่มาโอเคเท่ก็เท่เออไม่มีใครรู้หรอกผมไม่บอกหรอกว่าเป็นปลาใคร
ก็อยากเท่ถ่ายเลย
สามหางสามหาง
ป
เออ
สามหางสามหาง
าด
เออคุ้มคุ้มคุ้ม
นี่ครับสามหางครับโอ
มีหวยไหมนี่โอ้มีรหัสด้วย
้ย ปลานิลมาอีกเพียบเลยครับคืนนี้บ้าน คิดค่าปลดยังไงครับ ช่วยเขาปลดนี่คิดยังไงครับ
คิด เล็กหนึ่งเล็กหนึ่ง
เล็กหนึ่งเล็กหนึ่งครับโอเคครับเล็กหนึ่ง อ่าและถ้าเล็กไม่พอค่อยตามใหญ่เนาะโอเค โอ้ท่านเสียแท้เย็นนี้เสียแท้ เอาไม่เสียเรากินด้วยกันเนาะเออกินด้วยกันยี่ เราเพื่อนเยอะอยู่แล้วเย็นนี้เพื่อนสี่สิบคนเนี่ยเย็นนี้เนี่ย <laughs> เออ
ของผม
เอาพี่น้อง ได้เยอะก็หมดเยอะนะเย็นนี้นะบอกให้
มันหางแค่ไหนว่าจะมันตาย
ในแวบๆเห็นปลาในแวบๆเมื่อกี้น่ะใสไหนใสไหน ปาดโอ้โหพี่น้องเอ้ย ทั้งบึกทั้งในครับบ้า บึกแกก็ได้ในตัวใหญ่แกก็ได้ เฮ้ยพี่น้องดูเหมือนสอบจะหนักหนัก หนักปลาหรือหนักน้ำนี่
หนักน้ำครับ
อ๋อหนักน้ำเหรอโอ้โห เออส่วนมากเซียนแหจะหนักไปทางน้ำครับ
หนักกันทั้ง
เดี๋ยวขอดูนิดนึงหน่อย เออเอ๊สองร้อยพอได้พอได้อยู่พี่น้องวันนินวันนิน
เมียไม่ด่าพี่เมียไม่ด่า
อ่า เมียไม่ด่า
เมียไม่ด่า
ตอนนี้ไม่เท่าไหร่เย็นนี้หนักแน่
หนักแน่
หนักแน่ <laughs> กดใหญ่โว้เออได้กับแก้มแล้ว <laughs> เออไปแต่แนวนี้แหละพี่น้องเอ้ไปแต่แนวเรื่องน้ำนี่แหละ อย่าบอกว่าโดนปลาช่อนตาบอดจริงไหมผมต้องพิสูจน์ <laughs> ผมต้องพิสูจน์
โอ้เลยเลยเลยตัวปกติ้
โอ ยโอ้มันไม่ใช่ปลาช่อน
ไม่โทษจากบ้าน
มันไม่ใช่ปลาช่อนมันเป็นลูกฮวก
นี่
<laughs> หัวโตหัวโตไง
นี่เละนี่ให้ ให้เอาให้แมวไป
เออ เราดูเหมือนลูกฮวกไอตัวหัวโตโตหางแหลมๆ ปลาในครับดูครับเออ ปลาในตัวใหญ่ๆอยู่พี่น้องเออซุ่มยุมครับ โอ้ สามสี่ตัวอีกครับเย้ คนอะไรหากินมานเท เออเป็นเพราะใส่แว่นมั้ง ใส่แว่นใส่มองปลาเห็นนี่ ปลาดูครับ ทีมงานจอยใดเอาอีกแล้วครับ เออจอยใดซุ่มยุ่ม <laughs> เออ มามา มาเก็บบอกเอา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 มารอบนี้จะบอกเอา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  <laughs> โอ้รู้สึกว่าเราจะหลายเรื่องราวนะ เรื่องราวแรกโอ้ เรื่องราวที่สองจึก เรื่องราวที่สามเอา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 มาเอาก็เอานะ เอา พี่เอาผมก็เอานะ เอาฮึบลุ้นกันครับ เฮ้อเฮ้อเอาอีกแล้วเฮ้อเฮ้อ อ่า เอา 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 เอาก็ไปเอาพี่น้องแกบอกเอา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  มามาม้วนก็ไปม้วนก็ไปม้วนให้มันเวียนหัวก็ไปเอาเอา เอา ฮึบฮึบ ฮึบเอาเอา เอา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 เออ เออเอาพอได้เอาอยู่ครับเออ ปลาดิน ไอ้ยา หวานแหได้ทอง โอ้เห็นทองแพงเลยหวานเอาแต่ทองเลยเนาะ <laughs> ปลาในใหญ่ครับ โอ้พี่น้องดูครับ โอ้ตัวละสี่หมื่น <laughs> เอาเอาไอ้ทองไอ้แพงเหมือนทองไปเลย เออ เอาปลากินได้เด้ทองกินไม่ได้เด้กัดไปฟันหักเบิด เอ้ยเอาพี่น้องแซวกันหนุกหนานครับผม เหลงตาเหลงตายกหน่อยเอาอีกแล้ว เหลงตาหูลงตาชื่น เอาดูครับ เออ สุ่มยูมสุ่มยูมอีกแล้วครับ โอ้สามสี่ตัวอยู่ครับ ตา ตาได้อะไรตา ได้ทองไปฝากยายนี่ โอ้ ตาได้ปลาในครับ นี่ครับเออ ตัวใหญ่อยู่ครับเกือบเท่ากันล่อนเนาะ เออ <laughs> ได้ ไอ้ย่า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  อาดโอ้ทางนู้นโดนอีกแล้วครับ โอ้ ซาเซลว่าเมื่อกี้วานได้ทองปั๊บโอ้ได้ปลาใหญ่เลยครับพี่น้อง เมื่อกี้ก็ยังได้ปลาทองตัวใหญ่ปลาในเอ้ยปลาในตัวใหญ่อยู่ครับ โอ้มองไม่เห็นเลย <laughs> โอ้ใหญ่กว่าคนที่บ้านอีกเนาะ <laughs> เจอกันไม่ช้าหัวเราะกันอยู่ครับ เอาตัวใหญ่ขึ้น เจ็ดหรือแปดนี่แหละพี่น้องยังงงๆอยู่ครับ จำไม่ได้ครับ ระหว่างเจ็ดกับแปดนี่แหละพี่น้องระหว่างที่ถ่ายอยู่นี่นะครับ อยู่แต่ตรงกลางครับมันไม่ออกฝั่งว่าคนน้อยครับคนน้อย ข้างๆก็ไม่ค่อยเข้าครับแต่พอได้อยู่แต่ว่าไม่ค่อยได้เยอะ ปลามันไม่แตกออกมาครับ เดี๋ยวรอดูฝั่งนู้นนิดนึงครับหาดูฝั่งนู้นนิดนึง นะมาดูฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้มีตัวใหญ่ขึ้นไหม ไม่มาครับตัวใหญ่ไม่มาฝั่งนี้เลย ตัวใหญ่อยู่แต่ฝั่งนู้นทั้งหมดเลยครับ อาจจะมีเหลืออยู่พี่น้องแต่ยังไม่โดนครับ บอกว่าคนน้อยด้วยครับมันไม่มันไม่แตกมาจากน้ำลึก เอามาฝากกันแค่นี้แหละพี่น้องนะครับได้ลุ้นกันอยู่เจ็ดแปดตัวอยู่ครับไซส์ใหญ่ เจ้าของบอกว่าประมาณสิบสองตัวนะครับก็อาจจะมีเหลืออยู่ครับ คลิปนี้มาฝากกันแค่นี้แหละครับเดี๋ยวโบหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ